ทำอะไร หกสี่เอียว โอ้โห หกสี่เอียว มันมีอะไร เปิดดูสิ หกสี่เอียว น่า โอ้โห เต้นอยู่ หกสี่เอียว ไอ้นัททำอะไร นัทคั่วก้อยครับ คั่วก้อย นั่นน่ะ นั่นน่ะ นี่คั่วก้อยครับพี่น้อง น้องนัทคั่วให้เมีย ทีมงานทำอะไรน่ะ โอ้โห เอาละครับ นั่นน่ะ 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 พริกหน่อยโพดละ พริกหน่อยโพด เอาใส่พริกเอง เออ
ผักหอมหน่อย
ทางนั้นมีอะไรเจมส์ ได้อะไรเจมส์ โอ้โห ตำถั่วครับ กินตำถั่ว ตำถั่ว
ฝีมือเขา
ซอยจุ๊เป็นไง ซอยจุ๊ ซอยจุ๊ ซอยจุ๊เป็นยังไง เป็นยังไง ซอยจุ๊ ชิมดูสิ นั่น ไหนดับคาว ดับคาว ดับคาวเลย ต้องดับคาว นั่น ไอ้บอย บอย กินอะไรบอย โอ้โห บอย บอยหิวข้าวครับ อันนี้พี่ก็จะลองชิมแล้วทีนี้ หิวข้าวคือกันนะครับพี่น้อง
โบราณอีสานเพิ่นบอกว่า
นี่นี่นี่ ที่เด็ดครับ
คันเที่ยวทางบ่สุดเส้น
ก้อยกุ้ง
อย่าถอยหลังให้คนย่ำ
ตำก้อยกุ้งใส่บักกอก
ตายขอให้ตายหน้าพุ่น เขาจึงย่องว่าหา อ้ายขอให้คำมั่น ว่าสิคุ้มกันด้วยใจแกร่ง ภูผาสูงแผ่นฟ้ากั้น สิพาดันสู่จุดหมาย เด้อนางเด้อ หม่องใดที่มันสะดุดให้เอิ้นมันว่าจุดเปลี่ยน ให้เรารีบลงทะเบียน เรียนวิชาสู่ใหม่ หม่องใดที่ยังมืดมนมองบ่เห็น
พี่บอย พี่บอย ไปกินข้าวเราทีนี้ วันนี้เราเหนื่อยมาทั้งวันครับ กับการหาปูหาปลา เราก็มาปรุงอาหารการกินเรา นี่แหละครับเพื่อน กินข้าวท่งนาพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ นี่แหละครับบรรยากาศ กับกลุ่มเรา ฮักแพงแบ่งปัน มากินข้าวท่งเด้อพี่น้องเด้อ